มีผลิตภัณฑ์เป็นของเจ้าของนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์และก็มีคุณภาพนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมเรื่องของวิสาหกิจในชุมชนนำนะคะ ที่นี่เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเบิ่งเรื่องของการเดินแฟชั่นโชว์กันแน่นะคะ อยู่ที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ โดยทางมุกดาหารเพื่อได้จัดกิจกรรมแฟชั่นวีคครั้งที่ 1 นะคะ เป็นการโชว์ผลงานเรื่องของผ้าไทยใส่ให้สนุก และก็สร้างมูลค่าสู่มาตรฐานระดับสากลนะคะ รายละเอียดจะเป็นจังไดติดตามได้จากรายงานค่ะ
บรรยากาศงานมุกดาหารแฟชั่นวีคครั้งที่ 1 แสดงให้เห็นว่าผ้าของจังหวัดมุกดาหาร สามารถพัฒนาสร้างมูลค่าด้วยการผลิตเป็นเสื้อผ้าที่สวยงามน่าสวมใส่ โดยจังหวัดมุกดาหารได้น้อมนำพระราชดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุก ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา โชว์ผลงานผ้าไทย โดดเด่นด้วยอัตลักษณ์พื้นถิ่น ในงานมุกดาหารแฟชั่นวีคครั้งที่ 1 โดยการใช้ผ้าทอของมุกดาหาร ออกแบบโดยดีไซเนอร์ชั้นนำ ทำให้ผ้าไหมผ้าฝ้ายที่มีกรรมวิธีการผลิต ย้อมสีธรรมชาติและหมักโคลนของจังหวัดมุกดาหาร มีความโดดเด่นน่าสวมใส่ นับเป็นการต่อยอดผลิตภัณฑ์ในพื้นที่ที่มีคุณค่า และมูลค่าสู่มาตรฐานระดับสากล ความร่วมมือในการจัดงานครั้งนี้ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชน และแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดมุกดาหาร ร่วมกับภาคีเครือข่าย กลุ่มช่างทอและช่างฝีมือ 30 กลุ่ม จาก 7 อำเภอของจังหวัดมุกดาหาร ร่วมทำงานกับดีไซเนอร์ชั้นแนวหน้า คุณเต้ยแสงมณีแสงบุญ และคุณหนุ่มนาซิจำปู อบรมชาวบ้านและสร้างสรรค์ชุดที่สวยงามให้เหล่านางแบบได้สวมใส่ทำให้ผ้าพื้นถิ่นได้ต่อยอดเป็นชุดสวยๆ สร้างมูลค่าต่อไปในอนาคต
การสนับสนุนและสนับสนุนกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่พวกเราชาวมุกดาหารมีความภาคภูมิใจนะครับ เราร่วมกันในการจัดงานมุกดาหารแฟชั่นวีคครั้งที่ 1 2024 นะครับ ซึ่งเต็มไปด้วยบรรยากาศสีสันนะครับ และเรานำคุณค่าที่เรามีอยู่นะครับมาพัฒนาต่อยอด โดยใช้ดีไซเนอร์นะครับมาออกแบบผลิตภัณฑ์ แล้วก็เป็นเสื้อผ้าในการสวมใส่ให้นางแบบเหล่านางแบบทั้งหลายเนี่ยได้สวมใส่โชว์บนแคทวอล์กนะครับ ก็เป็นที่ประจักษ์กับสายตานะครับว่า ผ้าที่แม่แม่ป้าป้าได้ถักทอกันเนี่ยจากผืนผ้าธรรมดาธรรมดา แต่ทรงคุณค่านะครับ เพราะว่าเป็นผ้าที่ไร้สารเคมีนะครับย้อมสีธรรมชาติเนี่ยแต่พอมาบวกกับดีไซเนอร์ที่ออกแบบแล้วก็มี การออกแบบให้ทันสมัยสอดคล้องกับการใช้สอยเนี่ยมาอยู่สวมใส่กับนางแบบของเรานะครับ ก็ทำให้เป็นที่ตื่นตาตื่นใจ แล้วก็เป็นที่ประทับใจของผู้ที่มาชมในงานในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จและก็เป็นการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ในพื้นที่ของเรานะครับ
ส่วนผู้ร่วมงานก็มีเสียงตอบรับที่ประทับใจ และยังเป็นโอกาสที่นักออกแบบผ้ารุ่นใหม่ได้โชว์ผลงานอีกด้วย
ดีใจค่ะที่เห็นภาพของจังหวัดมุกดาหารเนี่ยเหมือน up level เนาะพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเพราะจริงๆแล้ว ภาพผ้าของมุกดาหารที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะเป็นผ้าที่ค่อนข้าง ผ้าสวย แต่ว่าแบบอาจจะยังไม่หลากหลาย แต่ว่าพอมีแฟชั่นโชว์วันนี้ที่มันเหมือนเปิดโลกมากเลยอ่ะมันเหมือนเห็นว่าผ้าที่เราสวยๆเนี่ยมันก้าวไปอีกได้อีกขั้นหนึ่งแล้ว มันสามารถที่จะ go inter ได้เลยจริงๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งในวันนี้ด้วยค่ะ
มุกดาหารแฟชั่นวีคครั้งที่ 1 นับเป็นการส่งเสริมและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่น ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย เป็นซอฟต์พาวเวอร์ในพื้นที่ที่จะสร้างรายได้สู่ชุมชนได้อีกทาง หวันวิภาแพงแก้วประชาสัมพันธ์จังหวัดมุกดาหาร รายงาน
ถือเป็นการสร้างเวทีในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ของบ้านเฮานั่นเองนะครับ
ค่ะ
เรื่องของผ้าเนี่ยต้องบอกว่าทุกพื้นที่มีเอกลักษณ์ มีอัตลักษณ์เป็นของเจ้าของ และที่สำคัญแต่ละพื้นที่เองเนี่ยก็จะมีความพิเศษ ในการถักทอในการย้อมในการ มัดลายที่แตกต่างกัน
ค่ะ
อย่างเส้นผ้าของเรานี่ก็เป็น
ค่ะ
แต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันอันนี้มาคนละหม่อง
อืม
แต่ว่าพอมา
อืม
match กัน
ค่ะ
ก็ match กันได้นะครับ เรื่องของผ้าดังนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้นอกจากเขามีผ้าที่สวยงามเขาต้องการที่คือเรื่องของดีไซเนอร์ กำลังความหวังคือ
ค่ะ
ดีไซเนอร์คนรุ่นใหม่
อืม
นะที่เขามาออกแบบเรื่องของผ้าต่างๆ ที่น่าสนใจของเขานั่นเองนะครับ